จะไปดู
ไม่ได้ดูที่เขาไปสัมภาษณ์นะ คือ เขายังไม่ได้ไปยื่นใบลาออกเอาบอกแต่เมื่อวานแล้วว่าน้องเนี่ยไปโรงเรียน นะใส่ชุดไพรเวทไปแล้วไปเก็บของที่ห้องแล้วบอกเพื่อนว่าจะออกแล้วจะไปเรียนโฮมสคูลอันนี้คือน้องบอกเพื่อน คิ้วแปลกๆอ๋อคิ้วอ้อยังไม่ได้สักเพิ่มเลยค่ะหัวคิ้วไปลบมา อย่ามาทักฉันนะเอาลงก่อน <laughs> มันมีร้านที่ถูกกว่านี้นะคะแต่ว่าผ้ามันไม่ดี เดี๋ยวจะลองถามรุ่นพี่ให้ค่ะเขาทำถูกกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งไปนะคะ
แล้วเสื้อตัวเอง นี่แกะแล้ว
ทำไมถึงเรียกว่าจมูกแหลม
เอาไปทำไมเอาตัวสอง
มันไม่มีอะไรจะบูลลี่ดิฉันแล้วไง ก็จมูกดิฉันโด่งเนาะ
เสร็จ
คนไปเสริมมาเสริมแล้วทำจมูกแม่มันจะเสริมหาที่แตกสิคะ
ไม่ยืดก็ได้มั้ง
ฮะ
ไปศาลด้วยวันที่2เราก็ไปศาล
ถามหน่อย
วัน
คนไปทำดังมาถ้ามึงทำแล้วจมูกแบนมึงทำห่าทำไมกูต้องทำโด่งๆสิ มึงก็ปึกแท้ ถ้าจะเสริมแม่ปะนะมึงก็อย่าเสริมค่ะ โว้ วันนี้ไม่มีสาระนะเมาส์มอยกันปกตินะคะช่องแดงไม่ต้องเอาไปลงก็ได้อายเขา <laughs> นางจมูกแหลมจมูกแหลม จมูกแหลมแล้วกูไปทิ่มหน้ามึงเหรอคะ <laughs> กูถามหน่อย ให้หยุดเรียนก็ไม่ต่างจากให้ลูกออกเลยไม่ให้ลูกไปโรงเรียนอ้างว่าโรงเรียนไม่มีความปลอดภัยเพราะพม.ขอให้ครูเป็นพยานใช่เหรอ พรุ่งนี้พี่อ้อเดินทางค่ะ พรุ่งนี้เดินทางแล้ว ช่วยกันอุดหนุนสินค้าด้วยนะคะยังเหลือนาฬิกาเหลือแก้วเหลือหมวกเหลือกี่ใบอ่ะ
ไม่ได้นับ10 กว่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้ว
เตอร์
ประมาณ10
ไม่ถึงสิ
จริงเหรอ นั่นอยู่ในนั้นหมวกอ่ะนี่ มีสองถุงนะ
ไหน
นี่
ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะคนที่เอาข่าว ไปเล่าข่าวว่าโดนยึดทรัพย์500 ล้านอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงคุณไม่รู้ข้อมูลอะไรแล้วคุณไปพูดคืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าอ้อเกลียดเขาหรือเป็นคู่กรณีกับเขาแล้วจะไป fake news เรื่องข่าวของเขาไม่ใช่นะไอ้เรื่องที่บอกว่าศาลสั่งว่ายึดทรัพย์500 ล้านอันนี้ไม่เป็นความจริงอันนี้ไปใส่ร้ายเขาเกินนะคะศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลยคดียังอยู่ที่ปอท.ค่ะเดือนหน้าถึงจะออกหมายนะคะในส่วนอ้อเห็นใน TikTok ที่ไปบอกว่ายึดทรัพย์500 ล้านอันนี้คุณไม่ได้รู้คุณนั่งเทียนเล่าข่าวคุณเอาแค่อยากให้คนมาติดตามช่องคุณเฉยๆมันไม่ใช่ อย่าไปพูดมั่วๆดีกว่า ขอดูนาฬิกาหน่อยเตอร์มาขายของ <laughs> วันนี้ไม่พูดมากเล่าไปขายของไปนะ คือเขายังไม่ได้ถูกยึดทรัพย์อะไรทั้งนั้น
จะหมดแล้วนาฬิกาเหลือ6เรือน
แก้วน้ำเหลืออยู่แค่กี่ใบวะนะ
20มั้ง
19 กรัม หมวกใบละ250ค่ะ
ประมาณ5 ใบ
หมวกเหลืออยู่5ใบเสื้อเหลืออยู่เยอะเลย
เสื้อเหลือเยอะ
เขาบอกว่าหลังใหญ่ไม่ใช่บ้านเขาอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นบ้านใคร
เขาบอกว่าเขาไปถ่ายอะไรในนั้นเฉยๆมั้ง
ไปถ่ายอะไร
มันไปถ่ายคอนเทนต์ในบ้านหลังนั้นเฉยๆนี่
บ้านเขาไม่บ้านที่เขาอยู่นั่งโซฟาหลุยนะบ้านเขา
มาโซฟา
ใช่ค่ะขายของหาเงินค่ะ มีใครขายของแล้วให้เอาเงินให้ชาวบ้านบ้างล่ะมันไม่มีหรอกก็ขายของหาเงินนั่นแหละถูกต้องแล้ว ทำศัลยกรรมที่เดียวกับเรียก50 ล้านใช่ค่ะอ้อทำที่เลอลัก แล้วก็สวยด้วยไม่มีปัญหาด้วย แล้วก็กำลังจะทำต่อ
แม่พูดบทนี้ การต่อสู้ครั้งนี้อาจจะทำให้เรามีบาดแผลแต่ว่าเรือรักมีเลเซอร์
การต่อสู้ในครั้งนี้มันอาจทำให้เรามีบาดแผล แต่ที่เลอลักมีเลเซอร์ค่ะเราสามารถรักษาแผลเป็นได้นะคะไม่ต้องกลัว ดูหมวกสิหมวกหวานหมวก <laughs> ดิฉันเคยพูดแล้ว ดิฉันเคยคุยกับพี่ปิ่นแล้ว มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้กับการต่อสู้กับคนที่คิดไม่ดี แต่เรามีเลเซอร์ไงทุกวันเนี้ย ยิงไปสิ
อย่าพูดยิง แต่ก็โดนเสีย
หมวกเป็นหนึ่งเหลืออยู่กี่ใบ
สี่
หก
เหลือ6ใบค่ะ6ใบสุดท้ายแล้ว หมวกเป็นหนึ่งเหลือ6ใบสุดท้าย6ใบสุดท้าย250ใครสนใจทักบ้านเขียวมาเลย เหลือ5ใบ ใช่ไหม5ใบสุดว้าวเมื่อกี้ก็ลืมแหละ ดูสิสมองปะทองมาพูดปุ๊บลืมปั๊บ <laughs> บ้านเขียว ตอบบ้านเขียวด้วยหวานบ้านเขียวอยู่ไหน
เออได้ต่อเอง
เหลือ5ใบสุดท้ายนะคะส่วนแก้วเหลือกี่ใบ
แก้วเหรอเท่าไหร่
เมื่อกี้กูบอก5หรือ6วะหมวก
หก
หมวกหก
6ใบ
แก้วเหลือ5ใบ
แก้วเหลือ5ใบ
จะหมดแล้วนะ
รีดผ้าช่ำๆใช่ นี่ไงเขารีดผ้ากันอยู่เตรียมเสื้อผ้าอยู่6ใบสมองปะทองว่าปุ๊บลืมปั๊บ
แก้วเหลือหก หมวก
พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกนะพูดแล้วคุณซื้อนะคะพระไตรปิฎก
เหลืออย่างละหกค่ะ
เหลืออย่างละ6ใบ เหลืออย่างละ6ใบฉันพูดแล้วเธอไปซื้อเดี๋ยวนี้พระไตรปิฎกหมวกเหลือ6แก้วเหลือ6แก้วใบละ199มีค่าส่ง50
แต่ว่าต้องส่งหลัง
ส่งหลังกลับจากสุราษฎร์เด้อ
ส่งหลังกลับจากสุราษฎร์คือวันที่3นะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้คนส่งปิดส่งไม่ทัน
พระไตรปิฎกโซเชียลคืออะไรอ่ะแก้วจำไม่ได้ว่ากี่ออนใหญ่อยู่เธอใหญ่อยู่
ไปมาตรฐาน
ไซส์มาตรฐานนี่แหละ
เสร็จยังเตอร์
เดี๋ยวไปต่อปะ
บ้านดิฉันไม่รีดผ้าก็ล้างจานไม่ก็จามไม่ก็ซักผ้ามีอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็หาวนอน แก้วใส่น้ำเย็น20ออนค่ะสวย
เอา
เหลืออย่างละ6ใบแล้ว เขาพูดโซเชียลไม่ชัด ไม่ชัด
เอาไปกี่ตัววันนี้
ปรากฏว่า เธออย่าให้สั่นเว้า แก้ว199เหลือ6ใบทักบ้านเขียวหมวก250เหลือ6ใบทักบ้านเขียว รีวิวกันขายแก้วขนาดก็ใหญ่อยู่ก็ใหญ่อยู่นะเธอฉันว่าอะไรสักก็ใหญ่ แต่มันใส่วาระจิตไม่ได้นะเอาไว้ใส่น้ำกิน แล้วแก้วดิฉัน
จะรีบต่อเลยไหม
ไม่ได้ใส่ความโง่เขา
จะรีบต่อเลย
นะคะใส่น้ำเอาไว้กินอย่างเดียว แก้วสวยค่ะ อันเนี้ยส่งไปให้ลูกค้าแล้วมันหักเขาก็เลยส่งกลับแต่ว่าอ้อจะเอาไปใช้เอง มันก็ไม่ได้เป็นไรนะตรงเนี้ยมันแค่เอาออกแค่นั้นเอง อันนี้ก็แค่นี้เอง เอาไว้ใส่เอง สั่งเมื่อวานส่งไปแล้วค่ะ ใส่ที่วางแก้วหน้ารถได้ไหมได้ค่ะ
ได้บางรุ่น
ได้บางรุ่นนะ
ต้องดูว่ารุ่นอะไรรถรุ่นอะไร
เลขบัญชีอยู่ใน
ความจริงก็คือความจริง
โน้ตแชทเขา
สิ่งที่น้องพูด มันก็ไม่ได้บิดเบือนอะไรในพระไตรปิฎก แก้วเหมาะกับการกินน้ำชาเหลืองๆเป็นฟองใช่ ใส่น้ำโชกเย็นๆมาละแม่ ทักบ้านเขียวมาเลยค่ะเหลือ6ใบนะ เสื้อยังมีอยู่นะคะ
แก้วราคาเท่าไหร่นะ
199
ค่าส่ง50
มีคนสั่งมาเยอะยังจะได้ปิด6ใบสุดท้ายทั้งหมวกทั้งแก้ว
มันเปลี่ยนภาษาไงนะ
น้องบอกน้องบอกน้องขอดูนาฬิกาผู้หญิงผู้ชายคะ
กด Control Spacebar
นาฬิกามีไว้เพื่อบอกเวลาเด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อบอกเวลาเพื่อบอกนาที ไปให้ตรงเวลาด้วยนะ เอฟแก้วทักบ้านเขียวเลยค่ะ ตอนนี้เบบี้จีแช็ค น้องบอกไหมน้องบอกไหม <laughs> เมื่อวานมีคนเอฟมาแล้วไม่เอานะเดี๋ยวจะด่าให้เลย
เอฟครับหายไปเลย
เอฟครับเฮียไปเลยบาทนี้ หาเหตุเด้อ หมวกถึงแล้วขอบคุณค่ะ นาฬิกาเหลืออยู่6เรือนแล้วนะคะ ราคาพิเศษเลยวันนี้อ่ะเอาสิ สีชมพูเนี่ยสวยนะ ใช่ค่ะ สั่งยังไงบ้านเขียวเลยจ้า
หมวกเท่าไหร่นะ
1250
ถ้าสองอย่างรวมส่ง
50 บาท ขอดูแก้วหน่อยแก้วจะหมดแล้วนะคะเหลือกี่ใบ หมดยังหมดยัง
หกหก
เหลือ6ใบ ยังไม่มีคนโยนนะ เล็บสวยเนาะ สวย